สวัสดีครับ อยู่ผมชวนรถกับข้าวนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่นี่นะครับ ร้าน I Love Pizza นะครับผม เป็นที่นะครับ คนทำนี่เห็นไหมเราก็จะเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะครับ เป็นนี่ เป็นร้านใกล้ๆบ้านเลยครับ ถือว่าชิวๆนะ ผ่านทางมาก็นี่ผมมาให้ดูนะครับ เป็นพิซซ่านะครับ มาแบบร้อนๆอบเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยนะครับ หน้าอะไรวะเฮ้ย ไส้อะไรนะ
หน้ารวมจ้า
หน้ารวมพิซซ่าหน้ารวมนะครับนี่เอามุมไหนดี เอามุมนี้แล้วกันนะครับ มา เห็นไหมอุ้ยเยิ้มๆไหนมาลองกัน ร้อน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 แล้ว นี่นะครับ
ชีสยืด
อื้อหือ ร้อนๆเนี่ยอร่อยครับอื้อหือ สุดยอดชีส ยืดยืดยืดหน่อย นี่ครับผม โอ้อร่อยว่ะ อื้อหือ ชีสยืดๆ ยอดผม